พบสิ่งที่เอ่อเกิดขึ้นใหม่ครับ คือนานๆเราจะเจอครั้งอะฮะ เราเจอไม่บ่อยนี่ครับ เต่าน้อยกับเห็ดโคน
เต่าน้อย
โอ้ เขาตกใจครับ เขาตกใจที่เอ่อได้ยินเสียงมนุษย์เขาก็เลย ผุบไป เต่าน้อยคือพวกเต่าก็หากินกับเห็ดโคนฮะมันเป็นอาหารของเต่า
หิวสิ
เราก็จะมาเก็บเห็ดโคนนะครับ แต่เผอิญคือเรามาเจอเอาแบบ ตามชายทางครับ เราเจอเห็ดโคนตามชายทาง ข้างบ้านอะไรเนี่ยฮะ ไปเจอเต่าตัวนี้เขาก็ขอจับหน่อยครับ ขออนุญาตจับเต่าตัวนี้ ตกกระจายครับ เต่าเขาตกกระจายหุบเข้าไปในกระดองครับ ผมขอบอกเราใน
เข้าไปในห้องครับ
<laughs> ลูกสาว เรามาจิ้มเห็ดแล้วก็เลยเรียกลูกสาวมาดูเต่าฮะ คือ เราบอกถึงความสมบูรณ์ ความหนาแน่นของสัตว์ป่าในพื้นที่ ที่เราอยู่ในบริเวณที่เราอยู่ แล้วก็มีให้พบเห็นครับ สัตว์พวกนี้ เป็นเต่าโอ้ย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 ขอโทษครับ ขอโทษครับ เป็นเต่าตัวแค่เออ ไม่ใหญ่นะครับ
เป็นขากระติ๊ดเดียวครับ
เราเราเดี๋ยวเราก็ปล่อยเขา ให้เขาอยู่กินของเขา เดี๋ยว เห็ดกลุ่มนี้เดี๋ยวผมจะปล่อยให้เป็นอาหารของคุณนะเต่าน้อย
เต่าน้อยหิวอ่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวอีกกลุ่มอื่นๆเดี๋ยวผมเอาเดี๋ยวอันนี้ผมจะปล่อยไว้ให้คุณ
เต่าน้อยหิวดิ
เออ จ้ะลูก เห็นไหม สงสารเต่านะไม่ยุ่งกับมันนะลูกปล่อยมันนะ
ครับ
ปล่อยมัน
พ่อดูด้วยดูเต่าด้วย
เราไม่ยุ่งกับมัน เออนี่มันมีน้อยนะลูก
มันหิวมันหิว
แล้ว ใช่เขาก็มาหากินเห็ดของเขาปล่อยเขาเราไม่ยุ่งกับเขา เต่าชุดนี้เขาเรียกเออ แถวบ้านผมเขาเรียกเต่าเหลืองหรือว่าเต่าภูเขาอะฮะ ลักษณะผมไม่รู้ครับว่าเป็นเพศผู้เพศเมีย
เอาทิ้งไว้ตรงนี้เลยเขาอ่ะ
ไอ้ที่เห็นเป็นก้อนอยู่มุมๆนี่คือเห็บนะครับเนี่ย เนี่ยครับ เขาเรียกว่าเห็บตัวเห็บ ที่อยู่ใกล้ๆเอ่ออวัยวะ
หัวทิมหัวทิมหัวทิม
หรือเขาเรียกว่าหางนะครับหางเต่าครับที่เป็นก้อนนะคือเห็บนะฮะ
หางตูดครับ
นี่หางเต่าครับขาเต่า รูปร่างสมบูรณ์
หางตูดครับ
น่ารักครับเป็นเต่าตัวเล็กๆน่ารัก
เป็นขาครับ
ปกติเราจะเห็นกันเฉพาะในวัด หรือว่าตามเอ่อ
มันเข้าไปแล้ว
ตะภาพน้ำ ครับที่เขาเลี้ยงแต่นี่เราเห็นโดยธรรมชาติ เราเห็นโดยธรรมชาติโดยที่ว่าเขาเรียกว่า มันเป็น มันเป็นความสมบูรณ์ของทางธรรมชาติครับรอบๆตัวเรา
หิวดิ
เราอยากเห็นและอยากเอ่อรู้จักกับ เอ่อศึกษาไว้ให้ มองไว้ว่าชนรุ่นหลังเขาจะได้ดู จะได้รู้ว่าธรรมชาติ มันก็ให้ อะไรรอบๆตัวเรา มันเป็นเอ่อครัวใหญ่ๆ ก็คลังเสบียงใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นอาหารอากาศน้ำนี่ครับแม้แต่สัตว์ป่าเราก็ได้ศึกษา เอ่อชน
พ่อพ่อพ่อนะที่หนูเห็นตาเต่าพอที่ไม่ปุ้ยด้วย
จ๋าลูก
หนูก็จับมาใหญ่ๆ
เออ อุ้ยไปยุ่งกับมันลูกปล่อยมัน
โทษทีเต่า
ขอโทษเต่าเลยเต่าตกใจเห็นแล้วนะลูก
ขอโทษทีนะเต่า
เออ ปล่อยเขาเนาะ ไม่ต้องยุ่งเขา เออ
เอาไปเอาไปอยู่ในแอบตรงนู้น
โตขึ้นต้องรู้จักเอ่อ
เอาแต่ต้องเอาแอบตรงนู้นเดี๋ยวมี
รู้จักดูแล รู้จักดูแลธรรมชาติบ้าง
เดี๋ยวมีเขาจะจับเรา
เออ
ไม่ต้องแอบตรงนู้น
รู้จักให้รู้จักเอาป่า
เดี๋ยวต้องออก
ป่าและภูเขา คนอยู่ด้วยกันได้ รู้จักให้รู้จักเอาป่า ป่ากับมนุษย์มนุษย์กับคน
กินหญ้าเปล่า
อยู่ด้วยกันได้
กินหญ้าไหมกินหญ้าเปล่า
อ่าเขากินเห็ดลูกอร่อยกว่า โอเคนะครับ เก็บภาพบันทึกนะครับผม
เดี๋ยวจูเดี๋ยวจูจูจู
ประทับใจมากครับ ดีใจจังที่ได้เจอ
จู